คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำทีมลงพื้นที่แก้ปัญหาน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่บริเวณหน้าศาลพ่อเจ้าหลวงพ่อวอและศาลหลักเมืองหลังเก่าชุมชนชุมพลพัฒนาเขตเทศบาลนครแม่สอดว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารรองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกที่ปรึกษานายกสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลนครแม่สอดพร้อมรถขุดตักลงพื้นที่แก้ไขทางระบายน้ำเพื่อให้น้ำสามารถไหลได้อย่างสะดวกเพิ่มพื้นที่ผิวจราจรบริเวณหน้าศาลพ่อเจ้าหลวงพ่อวอและศาลหลักเมืองหลังเก่าชุมชนชุมพลพัฒนาเขตเทศบาลนครแม่สอดเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับฝนที่ตกชุกอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลานี้และป้องกันการเกิดภาวะน้ำท่วมในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดด้วย